สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ไม่แท้รอบ2นะคะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ มันดูไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแนวตั้งนะคะ ก็เลยจะมาถ่ายอีกรอบนะ สั่งซื้อสินค้าทักได้ที่ไลน์นี้เลยนะคะ naonaoshop ค่ะ ไม่ก็ไลน์นี้นะคะ แต่ไลน์นี้บางคน add ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนเต็มนะ ก็ add มาไลน์นี้ก็เลยนะคะ ตะกร้าแรกเป็นตะกร้าราคา 25 บาทนะคะ ก็จะมีคล้ายๆเหมือนเดิมเลยเป็นพวก bun นะคะ ก็จะเป็น bun กูเดทามะ bun หน้าอีโมจิ นี่นะคะ อันนี้นิ่ม slow มากมีหลายหน้าด้วย แพนด้า bun บัช bun ก็มีนะคะนี่ แล้วก็เป็นพวกปังแผ่นค่ะ ปังแผ่นแนวตั้ง ปังแผ่นแนวนอน มาใหม่เป็นแพนเค้กเมลอนนะคะ แล้วก็อันนี้เลยซาลาเปาแนะนำมากๆ ไซส์ใหญ่กว่าชิ้นอื่นเลยนะคะ จะเป็นซาลาเปาแบบแบนโดนกัดแบบนี้ อันนี้คุ้มมากเลยนะคะชิ้นนี้ ก็มินิมีประมาณนี้นะคะ ก็ทักไลน์มาสอบถามดูรูปได้เนาะ ต่อมาเป็นราคา 30 บาทนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นซาลาเปานะคะ แบบมีจุกนะ นิ่ม slow นะคะ แล้วก็มีเป็นฮะเก๋า แล้วก็เป็นมากะลองนะคะล็อตนี้พิเศษเลยมีสีฟ้าเข้ามาด้วยนะ แล้วก็เป็นโลคิตตี้แบบนี้นะคะ เป็น yamroll คิตตี้นะคะ นิ่ม slow แล้วก็เป็นโลคุมะค่ะ อันนี้นิ่มๆนะ แล้วก็เป็นปังหมีค่ะ อันนี้ ก็ราคา 30 บาทมีประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นราคา 50 บาทมีหลายตะกร้ามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตะกร้านี้กันก่อนนะ ก็ตะกร้านี้นะคะจะเป็น medium bun กูเดทามะค่ะ ก็จะมีเป็นสีเหลืองแบบนี้ แล้วก็สีขาวนะคะ นิ่ม slow เหมือนกันเลยนะ น่ารักมากนะคะชิ้นนี้ ขายดีเอามาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเป็น bun หน้าตลกด้วยนะ ก็ประมาณนี้ค่ะตะกร้าแรก 50 บาทค่ะ 50 บาทต่อมานะคะ ก็จะเป็นพวกนี้นะ ก็อย่างแรกเลยที่มาใหม่นะคะ เป็นไอติมโคนโดนกัดนะคะ นิ่ม slow นะคะ นี่ แล้วก็เป็นมีหลายหน้ามากเลยนะ แล้วก็มีเป็นเต้าหู้ค่ะ อันนี้จะเป็นเต้าหู้มีหน้านะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่กว่าเดิม แล้วก็มีหน้าก็เลยเป็นราคา 50 นะคะ นิ่ม slow มากๆเลย น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ก็แนะนำนะ แล้วก็มีเป็น เอแคร์ค่ะ ก็มีหลายสีค่ะ นิ่ม slow แบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็มีเกล็ดน่ารักมากเลย เป็นช็อกโกแคร์ แล้วก็เป็นไอติมโคนค่ะ นิ่ม slow ไอติมโคนหมี ไอติมแท่งนะคะ นิ่มๆ แล้วก็เป็นโดนัทต่างๆค่ะ เนื้อแน่นๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ 50 บาทนะคะ อันนี้ 50 บาทต่อมานะคะ ก็เป็นโดนัทเหมือนกันนะคะแต่จะเป็นโดนัทแบบนี้นะ อันนี้ slow นิดๆนะคะ แล้วแต่บางชิ้นนะ แล้วก็เป็นขนมปัง ปังปอนแบบแนวตั้งนะคะ นิ่มมากเลยอยู่ในแพ็กเกจนะคะ แล้วก็เป็นเค้กพุดดิ้งค่ะ อันนี้นิ่มมากนะคะ ตะกร้าต่อมานะคะจะเป็นบัสบันค่ะ
ได้เลยครับ
มีหลายหน้านะคะ แล้วก็เป็นบันธรรมดาค่ะ เป็นไซส์ medium นะ แล้วก็มีเป็น kitty head bun แบบนี้นะคะ นิ่ม slow นะ แล้วก็เป็น มีหัวหลายแบบนะคะ เป็นแบบว่าแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะ สตรอเบอรี่เอามาชิ้นเดียวเลยนะคะ อันนี้แข็งๆนิดนึง แต่ว่าน่ารักมาก ไอติมโคนนะคะ
พูดเหมือนไม่ได้ ได้ เอาเลย
นี่นะ เป็นแบบนี้เลยไอติมโคน นิ่ม slow นะ เต้าหู้ค่ะ น่ารักมาก
แต่ว่าข้อนี้อยู่จริงเลย
ชิ้นนี้ slow นะคะ แล้วก็มีเป็นตัวคิตตี้แบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ มี พวกคิตตี้นี่ 50 บาทเราแนะนำมากเลยนะคะ นิ่มๆทุกอันเลยนะ ต่อมานะคะก็จะเป็น medium bun อีโมจินะคะ เอามาเยอะมากๆเลยนะนี่ ก็มีหลายหน้านะคะ มีครบทุกหน้าเลย นิ่ม slow นะคะ slow ทุกชิ้นเลยนะ แล้วก็เป็นปังเนยสดค่ะ อันนี้ก็นิ่ม slow เหมือนเดิมขายดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นแฮมเบอร์เกอร์มีหน้าแบบนี้นะคะ slow เหมือนกันเลยทั้งสองตะกร้าเลยนะคะ แนะนำมากเลยนะ 50 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวก 60 บาทนะคะ อย่างแรกจะเป็นหัวเห็ดแบบนี้นะ เป็นชิ้นใหญ่อยู่นะคะ นิ่ม slow นะ มี หลายสี มี2สีค่ะ แล้วก็มีเป็นคูมา head bun นะคะ ก็มีหลายสีเหมือนกัน อันนี้จะนิ่มๆนะคะ แต่ว่าน่ารักมากเลยอันนี้ นี่จะเป็นราคา 60 บาทค่ะ ต่อมานะคะ เป็นราคา 70 บาทค่ะ ก็อย่างแรกจะเป็น bun อยู่ในแพ็กเกจนะคะ อันนี้เนื้อ soft นิ่มมาก slow ด้วยนะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ มีหลายสีเลย แล้วก็มีเป็นลิง head bun ค่ะ นิ่ม slow เหมือนกันนะคะ เป็นหัวลิงค่ะ แล้วก็ ต่อมาอันนี้จะเป็นเห็ดหัวเห็ดนะคะ อันนี้มี tag นะคะ นิ่ม slow นะ น่ารักมากเลยอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตะกร้าราคา70 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นตะกร้าราคา100 บาทนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็น ข้าวเกรียบยืดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้จะนิ่มๆนะคะ เรามีตัวอันนี้ของเราอยู่นะ เล่นมันมากๆนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้ขายดีเหมือนกันนะ ยืดแบบนี้ แนะนำเลยนะคะ น่ารักมากเลยอันนี้นะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นของยืดเหมือนกัน ก็จะเป็นมะเขือ ผักกาดยืดนะคะ แล้วก็ข้าวโพดยืดด้วย แล้วก็มีเป็นสกุชี่นะคะ ก็จะเป็นคัพเค้กคุมะ จัมโบ้บัชบัน นิ่มๆนะคะ อันนี้ แล้วก็เป็นเค้ก อันนี้จะมีสีฟ้าอยู่ด้วยนะคะ คัพเค้กแบบนี้นะ แล้วก็มีเป็นไอติมโคนหลายชั้นนะคะ อันนี้มี3สีด้วยกันเลยนะ สีน้ำตาลแล้วก็สีฟ้านะคะ แล้วก็พวกไส้ไหลนะคะ อย่างแรกจะเป็นคาบิไส้ไหล นี่นะคะ แล้วก็เป็นคูมะไส้ไหล อันนี้มาใหม่เลยคิตตี้ไส้ไหลนะคะ น่ารักมาก ไส้เป็นสีชมพูด้วยนะ แล้วก็มีเป็นกูเดทามะไส้ไหลด้วยค่ะ ก็100 บาทมีเท่านี้นะคะ ต่อมาจะเป็นตะกร้าราคา120 บาท ตะกร้านี้ตะกร้าเดียวนะคะ ไม่มีแล้วนะ ก็อย่างแรกจะเป็นแมวน้ำสีเหลือง เหลือตัวเดียวแล้วนะคะ นิ่ม slow ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ก็อย่างแรกจะเป็นสีแดง อันนี้ไซส์ก็ไม่เล็กนะคะ ก็เป็นแบบนี้ เหมือนของแท้มากเลย สีแดง สีชมพูเข้ม มี ball chain ด้วยนะ สีชมพูเข้ม แล้วก็สีชมพูอ่อน slow ทุกชิ้นนะคะ อันนี้น่ารักมากเลย 120 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตะกร้าราคา 130 บาทค่ะ ก็อย่างแรกจะเป็นจัมโบ้ bun อิโมจินะคะ นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ มีหลายหน้านะ แล้วก็เป็นจัมโบ้ bun กูเดทามะค่ะ slow เหมือนกัน แล้วก็มีเป็นโรตีโทสอันนี้มีหลายหน้านะคะ ข้างล่างจะเป็นแบบนี้นะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็เป็น จัมโบ้บันหน้าตลกนะคะ อันนี้จะนิ่มๆนะ แล้วก็อันนี้เลยปังยาวนะคะ เอามาเยอะมากเลยนะคะ ขายดีทุกล็อตเลย ข้างหลังจะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ สีสดมากนะคะ นิ่ม slow ด้วยนะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นปังแผ่นค่ะ เป็นปังแผ่นมีหน้าอยู่ในแพ็กเกจนะคะ ก็มีหลายหน้านะคะ นิ่ม slow เหมือนกัน ก็อันนี้จะเป็นราคา 130 บาทนะคะ 130 บาทตะกร้าต่อมานะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นเต่านะคะ จะเป็นลายบนตัวแบบนี้กับไม่มีลายนะคะ เต่าจัมโบ้นะนิ่ม slow อยู่ในแพ็กเกจค่ะ แล้วก็เป็นแซนด์วิชปอมปอมปูลินนะคะ เป็นแบบนี้ นิ่มนะคะ แล้วก็อันนี้เหลือชิ้นเดียวนะคะ เป็นปังแผ่นมีกลิ่นค่ะ เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ไม่ก็วานิลานะคะ น่ารักมากเลยอันนี้ นิ่ม slow มากๆนะคะ มีกลิ่นด้วยนะ กลิ่นแรงมากเลย แล้วก็อันนี้ค่ะของยืด อันนี้ถูกมากเลยนะคะ ลดมาเลย มีเป็นกล้วยยืดนะคะ แล้วก็มีกล้วยยืดแบบใหม่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นไส้กรอกยืดค่ะ ถูกมากเลยนะ ก็ตะกร้านี้ราคา 130 ค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็เป็นปังยักษ์ค่ะ ก็อันนี้นะคะ เหลือสีอ่อน 2 ชิ้นนะ นิ่มสโลว์มากเลยนะคะ เล่นมันอันนี้คุ้มเลยนะคะ 300 บาทค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะที่เราเอาเข้ามาเมื่อวานนะคะ ก็คือที่ถ่ายอีกรอบเพราะว่ากลัวดูไม่ได้กันนะคะ เพราะว่ามันเป็นแนวตั้งเนาะ ก็นี่ค่ะ ID Line naonaoshop นะคะ naonaoshop ค่ะ ก็ทักมาสั่งซื้อสินค้ารายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ ว่าจะติดตามดูสินค้าดูรูปสินค้าได้ยังไงนะ ก็อย่าลืมคลิกดูใต้คลิปกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ